หมูสะเต๊ะไหมจ๊ะหมูสะเต๊ะไหมจ๊ะไม้ละ6 บาทจ้าสูตรคนสวยซื้อวันนี้แถมฟรีเบอร์โทรแม่ค้านะจ๊ะ หมูสะเต๊ะไหมจ๊ะพี่ อุ้ยพี่สุดหล่อหมูสะเต๊ะไหมจ๊ะ กำลังร้อนๆเลยจ้าหอมฉุยเพราะว่าคนสวยทำเอง หมูสะเต๊ะไหมจ๊ะหมูสะเต๊ะคนสวยจ้าไม้ละ6 บาทเองนะจ๊ะ อุ้ยพี่คนหล่อ หมูสะเต๊ะคนสวยไหมจ๊ะ
สุดหล่อเลยเหรอ งั้นฉันเอาหมูสะเต๊ะ20ไม้จ้ะ
พอดีว่าฉันไม่ขายอะจ้ะ20 ไม้ ฉันขายขั้นต่ำ50 ไม้จ้ะเอา 50 ไม้เลยแล้วกันนะจ๊ะ
งั้นไม่ เฮ้ย คือว่า
ได้เลยจ้า
อะไรเนี่ย ไม่เอาดีกว่า50ไม้อะผมกินคนเดียวไม่หมดหรอก
โอ้ยพี่สุดหล่อถ้าพี่กินไม่หมดเนี่ยก็เอาไปแบ่งญาติครอบครัวสิจ๊ะทำไมถึงคิดไม่ได้เลยง่ายๆแค่นี้
หมูสะเต๊ะครับหมูสะเต๊ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าที่ขายมาก่อนครับแค่ไม้ละ5 บาทเองไม้เดียวก็ขายเด้อ
พี่สุดหล่อ สั่งแล้วยกเลิกไม่ได้นะจ๊ะ
เอากี่ไม้ดีครับ
ฉันเอา20ไม้
10 ไม้แถมไปเลย1 ไม้ครับ เฮ้ยรอเล่นลูกรอกลับมาก่อนโธ่ใจร้อนไปได้
นี่จ้ะหมูสะเต๊ะ50 ไม้300 บาทที่สั่งไว้จ้ะ
โอ้โหไม่ได้สั่ง50ไม้เลย
โอ้โหลูกค้าเขาไม่อยากได้นี่ก็หน้าด้านตื้อเขาซื้ออยู่ได้โอ้คนยังไงเนี่ย
นี่ นายก้าวว่าฉันหน้าด้านเหรอฮะไอ้หน้าหม้อ
เอ้าก็เห็นพอกหนาๆก็นึกว่ายาแนวกระเบื้อง
โอ้โห ถ้าฉันต้องหน้าธรรมชาติแล้วเป็นแบบนายเนี่ยจะขอแต่งหน้าหนาๆอย่างนี้ดีกว่า
นี่มันเทพเจ้าสร้างมาเลยนะเว้ย
โอ๊ย ไม่เอาแล้วไม่กินสักร้านแล้วไปแล้ว
เอ้า
หมูสะเต๊ะไหมจ๊ะพี่หมูสะเต๊ะคนสวยวันนี้ไม้ละ5 บาทซื้อ10 แถม 2เลยนะจ๊ะ
ตะกี้เธอว่าไงนะ ไม้ละ5ซื้อ10 แถม2นี่มันตัดราคากันชัดๆเลยนี่หว่า
มันไม่ยุติธรรมตรงไหนหรอจ๊ะพี่ก็ขายราคาเท่ากันนะจ๊ะ
ก็ตรงที่เธอแถม2ไงฉันแถม1เธอมาแถม2ได้ไงอ่ะ
แล้วไงก็ใครใช้ให้นายมาขายแต่ราคาฉันก่อนละฮะไอ้หน้าหม้อลูกค้าฉันหายหมดเลยเนี่ย
แล้วทำไมเธอไม่ไปขายที่อื่นล่ะฉันขายมาก่อนเธออีกเธอมาทีหลังแถมราคาก็แพงกว่าแล้วใครที่ไหนเขาจะไปซื้อของเธอฮะ
นี่ที่ทางทำมาหากินจะทำตรงไหนก็ได้ฉันมีปัญญาจ่ายค่าเช่าเหมือนกันฉันจะขายตรงนี้ก็ได้
ได้จะขายใช่ไหม เมื่อกี้โปรว่าไงนะ10 แถม2จัดมาเลย300ไม้ ถ้าแบบนี้ของแถมก็น่าจะ 60 ไม้ รวมเป็น360 ไม้
อุ๊ยแน่ใจนะจ๊ะพี่สุดหล่อเพราะว่าตอนนี้หมูสะเต๊ะร้านฉันมี360ไม้พอดี
<laughs> สุดหล่อมั่นใจอยู่แล้วเหมาหมดร้านเลยครับ
ได้เลยจ้ะพี่ไปยืนรอตรงนั้นเลยเดี๋ยวฉันทำให้
เร็วๆนะจ๊ะน้อง ได้ยังจ้าคนสวย
ได้แล้วจ้ะพี่อันนี้260อันนี้100จ้ะ
จ้ะ หมูสเต๊ะไหมครับไม้ละ6 บาทครับร้านเปิดใหม่เลยนะครับสดๆเลย
ไอ้หน้าหม้อ นั่นมันหมูสะเต๊ะร้านฉันนะเอาไปขายตัดหน้าฉันได้ไงอะฮะ
แล้วยังไงล่ะครับก็ขาย6 บาทอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ขี้โกงไอ้คนขี้โกง
ไม่เขาเรียกว่าฉลาดเว้ย
เอาหมูสะเต๊ะจะคืนมานะเฮ้ย
<laughs> หมูเต๊ะไหมครับสุดหล่อร้านนี้ปิดไปแล้วครับเชิญร้านนี้เลย
งั้นฉันเอา100ไม้เลยจ้ะ
โอ้100พอดีเลยครับนี่100ไม้ครับสำหรับคนรอ
งั้นนี่ครับ
โอ้ย
ไม่ต้องทอน
อุ้ย ขอบคุณครับสุดหล่อ
พี่
หมัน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  โอ้ยเหงื่อออก
ไอ้คนขี้โกง ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ขายให้นายแล้ว
อ้าวได้ไงล่ะครับไหนบอกว่าสั่งแล้วยกเลิกไม่ได้ไงจ๊ะเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับเฮียเฮดราชาหมูเต๊ะ
อีหน้ามาไอ้คนขี้โกงฉันจะไม่มาขายที่นี่แล้ว
<laughs> พรุ่งนี้มาขายใหม่นะจ๊ะ
ขายขาดทุนแถมยังไปแถมอีก2ไม้อีกอะ
โอ้โห <laughs> ว้า ว้า
<laughs> อะไรเนี่ย <laughs> อย่างนี้ต้องแชร์ต่อ
ไอ้คิว
<laughs> อุ้ย
แกนี่นะวันๆนะไม่คิดจะหางานหาการทำเลยหรือไงมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละแล้วก็โพสต์มันไปเถอะโพสต์ตั้งแต่เช้ายันเย็นทำอะไรก็โพสต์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 แบบเนี้ยฉันถามจริงเหอะแกทำแบบเนี้ยมันเกิดประโยชน์อะไรฮะ
พี่มิวคิวก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เฉยๆสักหน่อยเนี่ยคิวก็เลื่อนโพสต์หางานด้วยเนี่ยพี่
แล้วคิวแกเนี่ยนะรับเพื่อนมั่วไปทั่วแถมยังเปิดเป็นสาธารณะอีกแกไม่กลัวหรอว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นมา
พี่มิวก็อย่ามายุ่งได้ปะน่ารำคาญบ่นยิ่งกว่าแม่อีกบ่นอะไรก็ไม่รู้
เอ้าแล้วผ้าฉันทำไมไม่ช่วยเก็บงานการก็ไม่ช่วยฉันทำยังจะเดินหนีอีกนะกลับมานี่นะคิว
เออรู้แล้วนะเดี๋ยวฉันไปแล้วกัน โอ๊ย โอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย
เอ้าไอ้คิว เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่ชอบดูสิโทรศัพท์หน้าจอแตกหมดเลยอ่ะเครื่องก็เปิดไม่ได้อีก โอ้โห สงสัยต้องซื้อใหม่แต่โดนพี่มิวด่าแน่เลยอ่ะพี่
พี่ขอดูหน่อย โอ้โหแตกละเอียดเลย คิว พี่อ่ะเห็นหลายรอบแล้วนะ คิวเดินไปเล่นไปเนี่ยมันเลยเกิดอุบัติเหตุไง ถ้าจะโดนพี่มิวด่าเองก็ต้องยอมแล้วแหละ แต่ต่อไปเนี้ยเองก็อย่าประมาทเข้าใจไหม เอานะ ทีนี้จะไปไหนเนี่ย
จะเข้าบ้านแล้วพี่
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ขอบคุณพี่ พี่มิวทำไงดีอะพี่โทรศัพท์คิวหน้าจอแตกไปหมดเลยอะ เปิดไม่ได้ด้วยอะพี่
ไหนคิวมาให้พี่ดูดิ คิวทำไมคิวถึงใช้ของไม่รักษาแบบนี้อ่ะแล้วก็มาขอพี่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ใช่ไหมพี่ไม่ซื้อให้หรอกนะดีเหมือนกันจะได้ไม่มีโทรศัพท์ใช้วันๆจะได้ไม่ต้องมานั่งเล่นโทรศัพท์โพสอะไรก็ไม่รู้
พี่มิว ถ้าคิวไม่มีโทรศัพท์จะทำยังไงล่ะคิวติดต่องานไว้ถ้าเขาติดต่องานกลับมาคิวจะทำไง นะพี่มิวนะซื้อให้หน่อยได้ไหมคิวสัญญานะว่าคิวจะเล่นโซเชียลให้น้อยลง
เออพี่ซื้อให้ก็ได้แต่พี่ไม่ได้ซื้อให้ฟรีๆนะไว้หางานทำได้เมื่อไหร่อ่ะเอาเงินมาคืนพี่ด้วย
ขอบคุณนะจ๊ะพี่มิว แต่ ไหนๆก็ซื้อใหม่แล้วคิวขอรุ่นใหม่เลยได้ไหมพี่มิว
คิวรุ่นใหม่มันแพงมากเลยนะมัน4-5 หมื่นเลยนะ
มัน4-5 หมื่นก็จริงแต่มันมีคุณภาพนะพี่พอเราเบื่อแล้วเราก็ขายอ่ะมันก็ยังมีราคาอยู่นะพี่
ก็แล้วแต่แกแล้วกันอยากมีหนี้เยอะก็ตามใจ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่มิว
โอ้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 โหไอ้เจ้าคิว นี่มัน ไอโฟนรุ่นใหม่14 Pro แหมท่าทางจะแพงซะด้วยนะเนี่ย
ก็นิดนึงอ่ะพี่ช็อปซื้อแล้วก็ซื้อดีๆไปเลยแต่กว่าจะได้มานะโดนพี่มิวบ่นหูชาเลยถ้าฉันไม่มีโทรศัพท์นะฉันคงต้องขาดใจตายแน่เลยพี่ช็อป แต่พี่ช็อปพี่ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิฉันจะเอาไปลงโซเชียล
พี่ถ่ายเนี่ยนะ
เออโทรศัพท์พี่นั่นแหละ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเนี่ยจะถ่ายคู่กับโทรศัพท์เนี่ย
โห เอารูปหรือวิดีโอ
เอาเป็นรูปนั่นแหละเร็วๆเถอะ
โอเคโอเค เอ็งนี่ติดโซเชียลจริงเลยเนี่ยได้งานทำบ้างหรือยังล่ะถ้ายังไม่ได้งานอ่ะมาขับวินกับพี่ไหมแต่พี่สอนงานให้
ไม่เอาอ่ะพี่ร้อนก็ร้อนว่าแต่พี่เหอะได้งานใหม่หรือยังจบตั้งสูงมาขับแค่วินมอไซค์เนี่ยนะ
พี่สมัครไปแล้วแต่ยังไม่โดนเรียกสัมภาษณ์น่ะก็เลยมาขับวินไม่ได้คิดอะไรมากขับเรื่อยๆ
โทรศัพท์ใหม่ราคาเบาๆ40,000กว่าเองอี
อี
เออ <laughs> งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ จ้ะ
เจ้าคิวแต่ได้โทรศัพท์ใหม่ไม่ขึ้นวินใช่เลยนะ มีอีองอีอีชิ
เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ย เบอร์แปลกๆ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ใช่เบอร์คุณคิวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับไม่ทราบว่าโทรมาจากไหนครับ
ครับผมเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดบริษัทตองติงจำกัดครับ
อ๋อครับ ไม่ทราบว่า
ครับผมพอดีเราเห็นโปรไฟล์ของคุณคิวแล้วเราก็รู้สึกสนใจอยากจะร่วมงานกับคุณขึ้นมานะครับไม่ทราบว่าพรุ่งนี้คุณจะสะดวกนัดสัมภาษณ์ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับสะดวกครับ
โอเคครับไว้ยังไงผมจะโทรนัดหมายวันเวลาและสถานที่อีกทีนะครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับเจอกันนะครับคุณคิวพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
จะได้งานแล้วเย้ พี่มิว พี่มิว พี่มิวพรุ่งนี้คิวได้นัดสัมภาษณ์บริษัทตองติงเลยนะพี่
จริงเหรอคิว
ใช่พี่
ดีเลยคิวจะได้มีงานทำแล้วก็เอาเงินมาคืนค่าโทรศัพท์ให้พี่ไง
แต่เขาบอกว่าจะนัดเวลาและสถานที่อีกทีนึงนะพี่
นัดสถานที่อีกทีหนึ่งเหรอ แปลกนะคิวปกติเขาต้องสัมภาษณ์ที่บริษัทสิทำไมถึงไปสัมภาษณ์ที่อื่นอะ
อืมเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะพี่เขาก็คงออกนอกสถานที่ตลอดเวลาเลยน่าจะเอาตามที่เขาสะดวกอะพี่
เอาไงก็เอาเหอะแต่ขอให้ได้งานนะสัมภาษณ์ให้ได้แล้วก็เอาเงินมาคืนพี่ไวๆ
ได้เลยพี่แต่ขอลงโซเชียลก่อนนะ
โพสต์อีกแล้วโพสต์ทุกเรื่องไม่ต้องโพสต์แล้วมาช่วยพี่ร้านแกะ ไอคิว โอ้โห ไหนบอกจะเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงไง ช่วยไม่ได้สักเรื่องเลย
โอ้โห พ่อคิว จะไปไหนจ๊ะเนี่ยทำไมแต่งตัวดูดีใส่เชิ้ตใส่สูทแบบนี้
ฉันจะไปนัดสัมภาษณ์งานกับหัวหน้าฝ่ายการตลาดเนี่ยเขานัดสัมภาษณ์ฉันที่ร้านกาแฟหน้าปากซอยนี่เอง บริษัทตองติงเลยนะพี่ช็อป
ฮะ
อืม
บริษัทตองติง
งงอะไรอยู่ล่ะพี่ช็อปไปพาฉันไปส่งสิรีบๆไปไปไปเร็วๆ
โอเคโอเคโอเค
โอ๊ย ไป
มาปากซอยนี่นะ
เออ
น้องคิวสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ ใช่พี่ที่มานัดสัมภาษณ์งานหรือเปล่าครับ
ใช่ครับพี่เองเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดของบริษัทตองติงที่โทรนัดสัมภาษณ์เราไว้
แล้วคุณรู้ที่อยู่ของผมได้ยังไงครับว่าบ้านผมอยู่แถวเนี้ยครับ
อ๋อพอดีพี่เลื่อนผ่านหน้า Facebook แล้วพี่ดันไปเจอโปรไฟล์ของเราเข้าพี่เห็นเราหน่วยก้านดีน่าจะเหมาะกับงานของฝั่งพี่
อืมขอบคุณนะครับ
มางั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ได้เลยครับ
อ่ะนี่นะคิวอันนี้เป็นเอกสารสมัครงานนะเดี๋ยวคิวเซ็นให้พี่หน่อยนะ
ได้เลยครับ
เฮ้ย คิว พี่หยิบเอกสารมาผิดฉบับ
อะไรครับ
ทำไงดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอโทรตามเด็กที่บริษัทเอาเอกสารฉบับใหม่มาส่งให้พี่ก่อน
ได้เลยครับ
เอาคิว โทรศัพท์พี่แบตหมดนะสิ ทำไงดีล่ะเนี่ย คิว งั้นพี่ขอยืมโทรศัพท์คิวหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่โทรหาเด็กที่บริษัทแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวพี่คืน
ได้สิครับ นี่ครับ
รบกวนหน่อยนะ
ได้ครับ
ฮัลโหลจ๊อบ เอาเอกสารมาส่งที่ร้านกาแฟให้หน่อยสิ ฮัลโหล ฮัลโหลจ๊อบ ไม่ค่อยได้ยินเลยอะจ๊อบฮัลโหล คิว พอดีสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวพี่ขอไปโทรคุยที่หน้าร้านหน่อยนะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
รบกวนหน่อยนะ
ได้ครับ
ฮัลโหลจ๊อบ ได้ยินเปล่า
จะได้งานทำแล้ว เตรียมเอกสารมาครบไหมเนี่ย ดูสิ ทำไมไปคุยโทรศัพท์นานจัง นานมากแล้วนะเนี่ย เฮ้ย นี่มันโทรศัพท์ปลอมนี่ เอ้า
วะ
พี่มิวพี่ช็อป
หาคนนี้อยู่เหรอคิว เนี่ย18มงกุฎ พี่อะสงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว ก็เลยลองโทรไปที่บริษัทตองติงดู ถึงได้รู้ว่าผู้จัดการการตลาดอะเขาไม่นัดสัมภาษณ์นอกสถานที่นะ แล้วพี่ก็ตามเรามาจากที่ที่เราปักหมุดนั่นแหละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะ พี่อะเพิ่งผ่านสัมภาษณ์งานนี้มา แล้วคนสัมภาษณ์อะก็ไม่ใช่หมอนี่ด้วย
ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วแกเอาข้อมูลของฉันมาจากไหน
โหใครบ้างจะไม่รู้ข้อมูลของแก ทำอะไรก็โพสต์ลงโซเชียลหมดนี่นะอยู่ไหนอยู่บ้านกับใครไปที่ไหนโพสต์ลงหมดทุกอย่างฉันเห็นแกถอยโทรศัพท์มาใหม่ก็เลยกะจะมาเอาโทรศัพท์แกไปนี่ไง
เอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมานะ อย่างแกเนี่ยต้องโดนสักทีหนึ่ง
เฮ้ยคิวใจเย็น พี่อะเรียกตำรวจจับไอ้หมอนี่ไปแล้ว แล้วตอนเนี้ยตำรวจก็กำลังมาด้วย ไปคุยต่อที่โรงพักแล้วกัน
ไปที่โรงพักเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย โถ่
พี่มิว คิวขอโทษนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกคิว แค่ คิวไม่ต้องเสียทรัพย์สิน หรือว่าไม่เสียร่างกายไม่บาดเจ็บอะไรอ่ะ พี่ก็ดีใจแล้ว
คิว คนสมัยเนี้ยมันรู้หน้าไม่รู้ใจ ยิ่งคนแปลกหน้าด้วย ไว้ใจไม่ได้เลยนะ
แล้วคิวเองก็ต้องเลิกได้แล้วนะ กับการโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างลงโซเชียลแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะแบบเนี้ยรู้ไหมว่ามันเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพได้นะ
คิวไม่ทำแล้ว ต่อไปนี้คิวจะไม่ทำแล้วจ้ะ เข็ดเลยอ่ะพี่
ตอนเนี้ยว่างงานใช่ไหมมาขับวินแทนพี่นะ เพราะว่าพี่อ่ะได้งานใหม่แล้ว
ได้พี่ เอาก็เอา ดีกว่านั่งเล่นโทรศัพท์ไปวันๆอ่ะ
ไปงั้นเรากลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ได้พี่
ไปไหนดูซิ ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
ขึ้นมาเล
ม
ไปเ
ย
า
ลย
เอาพี่ซอม พี่ซอมรอน้องก่อน พี่ซอม รอน้องก่อนสิ